ทุบฝาโลงพังกลางงานศพพบความจริงสุดสยอง เสียงสวดศพยังคงก้องอยู่ในศาลาวัด บรรยากาศเย็นเยือกราวกับมีบางอย่างซ่อนอยู่โลงศพไม้สักสีเข้มตั้งอยู่กลางศาลา ล้อมรอบด้วยดอกไม้ขาวและกลิ่นธูปจางๆ ผู้คนจำนวนมากนั่งเงียบงัน แววตาเศร้าแต่ก็แฝงด้วยความหวาดระแวง ในบรรดาผู้ร่วมงานมีชายคนหนึ่งชื่อการ เขาเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตาย และมีสีหน้าสงสัยตั้งแต่ต้นพิธี เขารู้บางอย่างไม่ถูกต้อง ผู้ตายชื่อศักดิ์เขาแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัว แต่กลับเสียชีวิตกระทันหันในคืนฝนตกหนัก คืนก่อนงานศพการฝันเห็นศักดิ์ยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นโพ เสียงในฝันกระซิบว่าช่วยด้วย ฉันยังไม่ตาย ความฝันนั้นรบกวนเขาทั้งคืน เขาตัดสินใจไปขอดูศพก่อนเริ่มพิธีเผา เมื่อเขาเปิดฝาโลงออก สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจหยุดเต้น เล็บของศักดิ์ยาวกว่าปกติ มีรอยข่วนภายในฝาโลงเป็นทางยาว ปากของศักดิ์มีคราบเลือด แววตาเปิดอยู่ราวกับพยายามร้องขอชีวิต เสียงหนึ่งจากด้านหลังดังขึ้นเบาๆ ไม่ควรเปิดมัน การหันกลับไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ลมหนาวพัดวูบผ่านศาลา เทียนเล่มหนึ่งดับลงทันที หญิงชราผู้หนึ่งที่นั่งมุมห้องเริ่มสวดอะไรบางอย่าง ภาษานั้นไม่คุ้นหูแต่แฝงด้วยพลังประหลาด จู่ๆฝาโลงที่เปิดไว้ก็ขยับเอง เสียงไม้เสียดสีกันดังเอียด ทุกคนในงานหันมามองเป็นสายตาเดียว บางคนเริ่มกรีดร้อง แม่ของศักดิ์ทรุดตัวลงกับพื้น ตะโกนว่าเขายังไม่ตาย ทำไมไม่มีใครฟังฉัน ขณะที่ความโกลาหลเริ่มปะทุขึ้น มือข้างหนึ่งโผล่ออกมาจากในโลงอย่างช้าๆ นิ้วนั้นขยับ เล็บยาวเปื้อนเลือดขูดกับขอบไม้เสียงแหลมบาดหู เสียงร้องของผู้คนดังระงม บางคนวิ่งหนีบางคนล้มลงกับพื้น การยืนแข็งทื่อมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา ร่างในโลงค่อยๆลุกขึ้น ดวงตาแดงฉานจ้องมาที่เขา ร่างนั้นหายใจช้าแต่หนัก เสียงหอบเหมือนสัตว์ที่เพิ่งตื่นจากฝันร้าย การ เสียงแหบแห้งแต่ชัดเจน ศักดิ์พูดได้ และเขาเรียกชื่อของการ ทุกคนในงานแตกตื่น บางคนล้มลงเป็นลมบางคนรีบโทรหาเจ้าหน้าที่ แต่การยังยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากกอก ศักดิ์เอื้อมมือมาจับแขนการ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบแต่หนักแน่น มันไม่ใช่อุบัติเหตุ เสียงของศักดิ์สั่นเครือ มีคนวางยา ฉันรู้ว่าใคร การเบิกตากว้าง เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เขาสงสัย เป็นเรื่องจริง ศักดิ์จ้องไปที่มุมหนึ่งของศาลา ที่นั่นมีชายคนหนึ่งยืนอยู่เงียบๆ ใส่เสื้อดำหน้าเรียบเฉย เมื่อสายตาของศักดิ์ประสานกับเขา ชายคนนั้นยิ้มบางๆก่อนจะเดินหายออกไปอย่างเงียบเชียบ การพยายามจะวิ่งตาม แต่ศักดิ์จับแขนเขาไว้แน่น อย่า เขาไม่ใช่คน เสียงฟ้าร้องคำรามขึ้นทันที สายฟ้าผ่าลงที่ต้นโพหน้าศาลา เปลวไฟลุกโชนโดยไม่มีสาเหตุ ลมพัดแรงจนนกที่เกาะอยู่บินหนีเป็นฝูง กลิ่นไม่แปลกแปลกลอยมาในอากาศ ไม่ใช่กลิ่นไม้หรือผ้า แต่มันคือกลิ่นเนื้อที่กำลังถูกเผา ศักดิ์ทรุดลงอีกครั้ง ร่างกายเริ่มสั่นสายตาเลือนลาง มันจะกลับมา คืนนี้ศาลาทั้งหลังสั่นไหวเบาๆ เหมือนมีบางอย่างกำลังตื่นขึ้นจากใต้ดิน แสงเทียนที่เหลือค่อยๆดับลงทีละเล่ม และความมืดก็เริ่มกลืนกินทุกอย่างรอบตัว ภายในความมืด เสียงหายใจหนักๆดังขึ้นรอบทิศ ผู้คนเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่มองไม่เห็น คล้ายมีบางอย่างมองพวกเขาอยู่จากเงามืด เสียงของหญิงชราดังขึ้นอีกครั้ง เธอสวดมนต์เป็นภาษาประหลาด เร็วกว่าครั้งก่อนจังหวะสั่นเครือ ศักดิ์หันไปหาการ มือของเขาสั่นระริก แกต้องจบมัน ก่อนมันจะฆ่าทุกคนที่นี่ การพูดไม่ออก หัวใจเต้นถี่จนแทบหายใจไม่ทัน หญิงชราพูดเสียงแข็ง โลงนี้ไม่ควรถูกเปิด มันเป็นตราประทับ ศักดิ์ไม่ใช่คนแรกที่มันเลือก ขณะที่เธอพูด พื้นไม้ใต้โลงเริ่มแตกร้าว กลิ่นเน่าเหม็นพวยพุ่งขึ้นมา คล้ายกลิ่นของสิ่งมีชีวิตที่ตายมานานแล้ว เสียงบางอย่างคลานขึ้นจากรอยแยกเลื้อยช้าๆด้วยเสียงขูดของเล็บยาวบนไม้ ศักตะโกนสุดเสียง รีบเอาไฟมา ไฟคือสิ่งเดียวที่มันกลัว แต่ไม่มีใครขยับ ทุกคนถูกตรึงด้วยความกลัว แสงจันทร์สาดเข้ามาทางหน้าต่าง เผยให้เห็นเงาร่างหนึ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ มันสูงผอมแห้ง ผิวหนังไหม้เกรียมราวกับผ่านไฟนรก ดวงตากลวงโบแต่จ้องตรงมาที่การ รอยยิ้มของมันฉีกกว้างจนถึงใบหู ศักพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่ร่างเขาสั่นเกินควบคุม มันมาจากในโลงก่อนหน้าโลงของฉัน มันต้องมีใคร สืบต่อคำสาป เงานั้นเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ ช้าๆ แต่มั่นคง ทุกก้าวที่มันเดิน เทียนที่ดับไปแล้วก็ลุกไม่ขึ้นมาใหม่ แต่เปลวไฟกลับเป็นสีดำสนิท การรู้ดี เขาไม่สามารถหนีอีกต่อไป เขาต้องเลือก จบคำสาปหรือกลายเป็นเหยื่อคนต่อไป เงาดำหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ลอมาหายใจเย็นเฉียบปะทะใบหน้า คล้ายสูดความตายเข้าไปทั้งปอด สักตะโกนสุดเสียง อย่ามองตา มันจะเข้ามาในตัวแก แต่สายตาของการถูกดึงดูด จ้องลึกลงไปในความว่างเปล่าของดวงตาดำสนิทนั้น ทันใดนั้นภาพในหัวของเขาก็เปลี่ยนไป เสียงกรีดร้องเสียงขอชีวิตดังระงม เขาเห็นผู้คนมากมาย ถูกกลากเข้าไปในความมืด ใบหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยวด้วยความทรมาน จากนั้นเขาเห็นตัวเอง นอนอยู่ในโลง ฝาโลงกำลังปิดลงช้าๆ ทั้งที่เขายังมีชีวิต เสียงในหัวกระซิบ ถึงเวลาแล้ว แกต้องเป็นคนต่อไป การสะดุ้งสุดตัว หายใจหอบหนักร่างกายเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ สักรีบคว้าแขนเขา ฟังฉันนะ มีวิธีเดียวเท่านั้น หญิงชราเดินเข้ามาช้าๆ ในมือของเธอถือเทียนดำ และสายสิญจน์ที่เปื้อนคราบเลือดแห้ง ต้องใช้เลือดของผู้สืบสายคนแรก ผู้ที่เปิดโลงเป็นคนแรก ทุกสายตาหันมาที่การ เขาคือคนเดียวที่เปิดฝาโลงนั้น เสียงโลงแตกดังสนั่น พื้นศาลาเริ่มยุบตัวลง เหมือนสิ่งมีชีวิตใต้ดินกำลังตื่นเต็มที่ หญิงชราเริ่มร่ายบทสวด ขณะที่สักจับมีดบูชาขึ้นมา ใบมีดนั้นดำสนิทเย็นเยียบ การเลือดของแกคือประตูและกุญแจ ตัดสินใจซะ ก่อนที่มันจะเลือกแทนแก เสียงจากใต้ศาลากรีดร้องอย่างโหยหวน ราวกับมันรู้ว่ากำลังจะถูกกักขังอีกครั้ง และตอนนั้นเอง มือของมันก็โผล่พ้นจากรอยแยก พร้อมดึงศพเก่าๆขึ้นมาตัวแล้วตัวเล่า ความมืดกำลังจะกลืนทุกอย่างอีกครั้งศพเหล่านั้นไม่เหมือนศพธรรมดา พวกมันเคลื่อนไหว ช้าทว่าแน่วแน่ ผิวหนังเน่าเปื่อย แววตาไร้วิญญาณ แต่กลับเต็มไปด้วยความหิวกระหาย หญิงชราสวดมนต์เสียงดังขึ้น สายสิญจน์ในมือเริ่มเปล่งแสงสีแดง แต่แสงนั้นริบหรี่เหมือนจะหมดพลัง เร็วเข้า เธอร้อง เลือดของผู้เปิดโลงเท่านั้น ที่ปิดมันได้ การกัดฟันแน่น เขารู้ว่าไม่มีทางหนีอีกแล้ว เขารับมีดจากศักดิ์มือสั่นแต่มั่นใจ เขากรีดฝ่ามือตัวเอง เลือดสีแดงสดหยดลงบนสายสิญจน์ทันทีที่หยดเลือดแรกแตะผ้า พื้นศาลาก็สั่นสะเทือนรุนแรง เสียงคำรามจากใต้ดินกึกก้อง ศพที่คลานขึ้นมาชะงัก ร่างกายเริ่มสั่นก่อนจะล้มลงทีละตัว เปลวไฟสีดำเปลี่ยนเป็นแดงฉาน ลุกลามไปตามรอยแยกใต้ศาลา มือของเงาดำเริ่มไหม้ มันร้องด้วยเสียงแสบแก้วหู ขณะที่พยายามดึงตัวเองกลับลงไปในรอยแยก มันยังไม่จบ สักตะโกน ต้องเผาโลง ตอนนี้ หญิงชราปักเทียนดำลงบนโลง เปลวไฟพุ่งขึ้นทันทีราวกับรอคำสั่งนี้มานาน ไฟลุกท่วมโลงศพ เสียงคำรามของเงาดังเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะเงียบลง บรรยากาศสงบนิ่ง เหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้น กลิ่นควันยังลอยฟุ้ง แต่ตอนนี้มันหอมเหมือนดอกไม้ ไม่ใช่เนื้อไหม้อีกต่อไป การทรุดตัวลง เหนื่อยหัวใจเต้นช้า เขามองศักดิ์เรารอดแล้วใช่ไหม แต่ศักดิ์ไม่ตอบ เขามองไปยังกลุ่มเถ้าถ่านของโลง แล้วพูดเสียงเบา แค่คืนนี้ เพราะสิ่งที่อยู่ในโลงนั้น ไม่ใช่แค่ตัวเดียว ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านศาลา เปลวเทียนที่ควรดับไปแล้วกลับลุกขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้แสงของมันเป็นสีเขียวมน หญิงชราขมวดคิ้วแน่น เธอจับผ้าอังสะแน่นขึ้น ราวกับรู้ทันทีว่าสิ่งที่ถูกเผา ไม่ใช่จุดจบ ไม่ใช่ตัวมัน เธอพึมพำ มันแค่เงา ที่มันส่งออกมา สักหันขวับ อะไรนะ ถ้างั้นตัวจริงล่ะ อยู่ที่ไหน หญิงชราหันไปชี้ตรงต้นโพเก่า ที่ฟ้าผ่าใส่ในคืนก่อนงานศพ ต้นไม้นั้นยังดำเกรียมแต่กลับมีเงาร่างคล้ายเด็กนั่งอยู่ใต้ต้น การจ้องไปที่เงานั้น แม้มองไม่ชัดแต่เขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่าง พลังที่แหลมคมร้ายลึกและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เสียงเด็กดังแผ่วเบา เธอเผาผิดคอนอ เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวไม่ได้ออกจากปาก แต่ทุกคนในศาลาได้ยินชัดเจน สักถอยหลังไปหนึ่งก้าว มันพูดกับเราทุกคอนอ ในหัว หญิงชราหยิบห่อผ้าเก่าๆออกจากย่าม ในนั้นมีพระเครื่องสีทองคล้ำหนึ่งองค์ และผงสีดำสนิทที่เธอไม่เคยเปิดเผยมาก่อน เราต้องผนึกมัน คืนนี้ ก่อนที่มันจะหาโลงใหม่ แล้วกลับมาอีก เงาใต้ต้นโพเริ่มขยับ ช้าๆเหมือนสัตว์ที่กำลังเหยียบย่ำบนผืนโลกเป็นครั้งแรก ทุกฝีก้าวที่มันเดิน พื้นดินรอบต้นโพก็เหี่ยวเฉา ดอกไม้ที่วางไว้ในงานศพแห้งกรอบในพริบตา การรู้ทันที นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่คำสาปธรรมดา มันคือบางสิ่งที่เก่าแก่กว่าเวลา และตอนนี้มันยังไม่ถูกหยุด เสียงสวดของหญิงชราเริ่มเร่งจังหวะ ลมหายใจของเธอสั้นและถี่ เหมือนพลังชีวิตกำลังถูกดูดออกไปพร้อมกับทุกคำที่เปล่ง การจับพระเครื่องแน่น แม้มือจะสั่นแต่สายตากลับแน่วแน่ เขาก้าวเข้าไปใกล้เงานั้น ใต้ต้นโพเงาร่างเด็กค่อยๆเงยหน้า ดวงตาสีดำสนิทไม่มีขอบตา แต่ภายในนั้นมีใบหน้าหลายร้อยซ้อนทับกัน แต่ละใบหน้าแสดงความเจ็บปวด บางคนร้องไห้บางคนกรีดร้อง บางใบหน้ากลับยิ้มกว้างราวกับสนุกกับความทรมานนั้น แก คือโลงต่อไป เสียงของเงาพูดออกมาหลายเสียงซ้อนกัน เหมือนมีทั้งเด็กผู้หญิงผู้ชายและเสียงที่ไม่ใช่มนุษย์เลย การยกพระเครื่องขึ้น แสงจากองค์พระส่องสว่างวาบทำให้เงานั้นชะงักร่างเริ่มสั่น หญิงชราโยนผงสีดำลงบนพื้น ร่างเงานั้นกรีดร้องร่างค่อยๆละลายเหมือนน้ำแข็งโดนไฟ แต่ไม่ทันสิ้นเสียง รากของต้นโพก็พุ่งขึ้นจากพื้น พันรอบร่างการในชั่วพริบตา เขาถูกยกขึ้นกลางอากาศ พระเครื่องร่วงหล่นลงพื้นพร้อมกับเลือดหยดแรกจากข้อมือเขา เสียงในหัวของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ข้าเลือกเจ้า เพราะเจ้าเปิดประตู ตอนนี้เจ้าเป็นโลงสำหรับข้า หญิงชราตะโกนสุดเสียง อย่าให้มันเข้าร่าง ต้องผนึกตอนนี้ สักคว้าพระเครื่องขึ้นมา วางลงบนกลางผงผนึกและจุดไฟ แสงสว่างสาดกระจาย เสียงแตกของไม้เก่าดังรอบศาลา ต้นโพทั้งต้นเริ่มลุกเป็นไฟ รากที่พันรอบการเริ่มไหม้ แต่ร่างของเขากลับนิ่งเฉย ดวงตาของการค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีดำ ปากของเขายิ้มอย่างช้าๆ พร้อมเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเขา ขอบใจนะที่ช่วยข้าหลุดมาได้ บรรยากาศรอบศาลาเย็นวาบ แม้ไฟจากต้นโพจะลุกโชน แต่กลับไม่มีความร้อน มีเพียงความเยือกเย็นที่กัดลึกถึงกระดูก หญิงชราเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น เธอมองการด้วยสายตาหวาดผวา มันเข้าสิงสำเร็จ ร่างของการยืนอยู่กลางเปลวเพลิง แววตาของเขาไร้แววมนุษย์ เต็มไปด้วยความว่างเปล่าและความหิวกระหาย พวกเจ้า เผาโลงข้า แต่ข้าจะสร้างโลงใหม่ด้วยเลือดของพวกเจ้าเอง ศักจับแขนหญิงชรา มีทางใดอีกไหม หญิงชราสั่นหัวช้าๆ มันเก่าแก่เกินไป ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะควบคุมได้ ทางเดียวคือต้องขังมันไว้ ในร่างเดิมของมัน แสงจากพระเครื่องเริ่มหรี่ลง ผงผนึกมอดไปกับสายลม ความหวังค่อยๆละลายเหมือนขี้เถ้า เงารอบศาลาเริ่มขยับอีกครั้ง ศพที่ล้มลงเมื่อก่อนหน้า ลุกขึ้นช้าๆ ตาไร้แววลมหายใจเงียบกริบ พวกมันตอบสนองต่อการ หรือต่อสิ่งที่อยู่ในร่างเขา พวกเจ้าเป็นของข้าแล้ว เสียงการเปล่งออกมาหลายชั้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงของมนุษย์อีกต่อไป เขาชูมือขึ้น รากไม้จากใต้ศาลาพุ่งขึ้นมา พันรอบร่างของแขกที่ยังเหลืออยู่ เสียงร้องโหยหวนดังระงม เลือดไหลนองพื้นศาลากลิ่นคาวคลุ้งปะปนกับควันไฟ หญิงชราหันมามองศักดิ์เจ้าคือคนสุดท้ายที่มันยังไม่จับ เจ้าต้องหนี นำสิ่งนี้ไป ให้ถึงวัดท้ายดอย เธอยัดห่อผ้าเล็กๆใส่มือเขา ก่อนรากไม้อีกเส้นจะกระชากเธอหายไปต่อหน้าต่อตา ศักดิ์น้ำตาไหล แต่ไม่มีเวลาให้เสียใจ เขาวิ่งสุดชีวิต ข้ามศาลาฝ่าความมืดและเสียงกรีดร้องของคนรู้จัก เบื้องหลังของเขา เสียงของการตามมา ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เจ้าหนีไม่ได้หรอกศักดิ์เพราะเจ้า คือ ลงต่อไป ฝีเท้าของศักดิ์กระแทกพื้นดินอย่างรุนแรง เขาวิ่งสุดแรงเกิดผ่านป่าช้าเก่า ฝ่าหมอกหนาทึบที่ลอยต่ำผิดธรรมชาติ หัวใจเต้นรัว ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะกลัว กลัวเสียงที่ดังในหัวเขา ตลอดทาง วัดท้ายดออยไม่มีอยู่จริง เสียงนั้นเยาะเย้ยแทรกเข้ามาในความคิด แต่ศักดิ์ไม่หยุด เขากำห่อผ้าแน่นจนเส้นเลือดปูด ภาพของหญิงชราศพเพื่อนๆ และใบหน้าของการลอยยวนอยู่ในหัว ฉันจะไม่เป็นโลงของแก ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอีกคู่ดังขึ้นข้างหลัง เร็วขึ้นใกล้ขึ้น แต่ไม่ใช่เสียงวิ่งของคน มันลากบางอย่างมาด้วย ศักดิ์หันไปมองแอร์วบเดียว เห็นเงาร่างของการเดินมาอย่างช้าๆ แต่เงาที่ตามหลังเขายาวผิดปกติ เหมือนสิ่งที่อยู่ในตัวเขากำลังยืดร่างออกมา เงานั้นแผ่กว้างไปทั่วพื้นดิน ทุกครั้งที่เงาสัมผัสต้นไม้ ใบไม้ก็เหี่ยวเฉาร่วงหล่นและเน่าในทันที ไม่มีใครหนีเงาของตัวเองได้ ศักดิ์ทันใดนั้นศักดิ์สะดุดล้ม ห่อตกกระเด็นไปข้างทาง รากไม้จากใต้ดินเริ่มแทรกขึ้นมาโอบล้อมข้อเท้าเขา เสียงกระซิบรอบตัวดังก้อง ทั้งจากดินใบไม้และลมหายใจของตัวเอง ยอมเป็นโลง จะไม่เจ็บ ยอมเป็นโลง แล้วว่าจะได้อยู่ตลอดไป ศักดิ์กัดฟัน หยิบมีดพกขึ้นมา ฟันรากไม้ออกอย่างบ้าคลั่ง เลือดซึมตามแขนขาแต่เขาไม่หยุด สุดท้ายเขาคว้าห่อผ้ากลับมา เปิดออกเห็นพระเครื่ององค์เดียวกับที่หญิงชราใช้ แต่ด้านหลังพระมีอักษรสลักไว้ว่า จงวางบนดินที่มีเลือดของผู้เปิดโลง ดวงตาศักดิ์เบิกกว้าง เขารู้ทันทีว่าต้องทำอะไร แม้หัวใจจะสั่น แต่เขาตัดสินใจแล้ว เขากำพระไว้แน่น ก่อนจะหันกลับไปทางเสียงฝีเท้านั้น และเดินเข้าไปหาการ อีกครั้ง การยืนนิ่งกลางหมอก เงาของเขากระเพื่อมเหมือนของเหลว ดวงตาดำสนิทจ้องตรงมาที่ศักดิ์เจ้ากลับมา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ดีมาก เจ้าคือโลงที่ข้ารอคอยจริงๆ ศักดิ์ไม่พูดอะไร เขากำพระแน่นจนเลือดจากฝ่ามือหยดลงบนพื้น ทันใดนั้น ดินใต้ฝ่าเท้าการเริ่มเปลี่ยนสี เปลี่ยนจากน้ำตาลกลายเป็นแดงฉาน เป็นเลือด เลือดของการเอง เลือดของผู้เปิดโลง ศักดิ์เดินเข้าไปช้าๆ หยดเลือดจากฝ่ามือเขาผสมกับเลือดในดิน เขาคุกเข่าลงวางพระเครื่องลงบนจุดนั้น ทันทีที่พระแตะพื้น แรงสั่นสะเทือนรุนแรงปะทุขึ้น เสียงกรีดร้องของบางสิ่งดังทะลุจากใต้ดิน กึกก้องยิ่งกว่าเสียงใดที่เคยได้ยิน รากไม้ที่เคยโอบรัดกลับชักกลับเข้าดิน เงาดำของการบิดเบี้ยวร่างเขาสะดุ้งเฮือก เจ้าทำอะไร สักลุกขึ้นยืน สายตาแน่วแน่ ขังแก ในดินเดิม ในเลือดของคนที่เปิดเจ้า แสงจากพระเครื่องสว่างวาบ เปล่งประกายสีทองแดงจนแสบตา สายลมพัดแรงจนต้นไม้โค้งงอ เงาดำค่อยๆหลุดออกจากร่างการ กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ขณะที่ร่างของเขาล้มลงไร้สติ พื้นดินแยกออกเผยหลุมลึกสีดำสนิท เงาดำนั้นถูกดูดกลับลงไป เหมือนแรงโน้มถ่วงจากนรกเองเรียกมันกลับ เสียงสุดท้ายของมันกระซิบ ตราบใดที่ยังมีผู้เปิดโลงข้าจะกลับมา จากนั้นทุกอย่างก็เงียบลง หมอกจาง ต้นไม้กลับมาเขียว แม้กลิ่นเลือดยังอยู่ แต่บรรยากาศกลับสงบ สักหอบหายใจ เขามองร่างของการที่ยังนอนแน่นิ่ง และพระเครื่องที่ตอนนี้แตกเป็นเสียง แต่เขารู้มันยังไม่จบทั้งหมด แค่ถูกขังไว้ได้อีกครั้ง และเขาคือพยานคนสุดท้ายของโลงที่ไม่ควรถูกเปิด เรื่องราวดูเหมือนจะจบลง แต่ในความเงียบสงัดของป่า มีบางสิ่งยังไม่หายไป ใต้พื้นดินที่แยกแล้วปิดสนิท เสียง ตุกตุกดังแผ่วเบา คล้ายบางอย่าง ยังคงเต้นอยู่ ไม่ใช่หัวใจ แต่เป็นความตั้งใจของสิ่งที่ถูกขัง ที่เชิงเขาไกลออกไป ชายชราผู้หนึ่งกำลังจุดธูปหน้ารูปภาพเก่า ในรูปนั้นคือพระเครื่ององค์เดียวกับที่ศักดิ์ใช้ และชายชราคือคนที่เคยเปิดโลงเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน เขายิ้มจางๆ ในที่สุดมันก็ได้ร่างใหม่ เขาพลิกหลังรูป ที่นั่นมีลายมือขีดด้วยเลือด เขียนว่าโลงต่อไปจะไม่ต้องรอให้เปิด เสียงหัวเราะแผ่วเบา ลอยไปตามลม จบจริงหรือยัง ชายชรายังคงยิ้ม มือหนึ่งลูบรูปภาพเบาๆ อีกมือเปิดลิ้นชักเก่าๆใต้โต๊ะบูชา ภายในนั้นมีโลงไม้ขนาดเล็ก สลักด้วยอักขระโบราณเต็มทุกด้าน ผนึกด้วยตะปูสีดำห้าแท่ง เขาหยิบมันขึ้นมาแนบอก เสียงหัวใจเต้นช้าลงอย่างน่าประหลาด เหมือนเขาไม่ได้มีชีวิตในแบบมนุษย์อีกต่อไป พวกเจ้าเผาเงาได้ เขาพูดกับความมืดที่อยู่ในห้อง แต่แสงไม่เคยฆ่ารากของความมืดได้หรอก เงาของเขาบนพื้น เริ่มขยับอย่างอิสระ ไม่ซ้อนตามร่างกายอีกต่อไป เงานั้นยืดยาวลากผ่านพื้นห้อง แล้วซึมลงไปในโลงเล็กๆนั้น เสียงแหลมสูงดังออกมาจากในโลง เหมือนเสียงเด็กนับสิบกรีดร้องพร้อมกัน จากนั้นเงาก็เงียบ ชายชราปิดฝากล่อง ผนึกด้วยแผ่นทองแดง ก่อนหันไปที่กำแพงห้องด้านหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยชื่อ เขียนด้วยเลือดแห้ง เขาเอื้อมมือหยิบพู่กัน และเติมชื่อใหม่ลงไปช้าๆ สากเขายิ้มอีกครั้ง ถึงเวลาโลงใหม่ จะเปิดเองโดยไม่ต้องรอให้ใครเปิดแล้ว แสงไฟในห้องดับวูบ เหลือเพียงดวงตาคู่หนึ่ง ที่ลืมขึ้นจากในความมืด เรื่องราวเพิ่งจะเริ่มต้น รุ่งเช้าวันต่อมา ที่หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กใต้ดอย ศักดิ์ตื่นขึ้นในโรงพยาบาลสนามชั่วคราว แสงแดดลอดม่านหน้าต่าง แต่เขากลับรู้สึกหนาวจับใจ แพทย์ท้องถิ่นบอกเขาว่าชาวบ้านพบเขาหมดสติอยู่ริมป่า ใกล้กับจุดที่งานศพเคยจัดขึ้น แต่เมื่อพวกเขากลับไปตรวจสอบ ศาลา ต้นโพ รวมถึงร่างของการ ไม่เหลืออยู่เลยแม้แต่นิดเดียว ทุกอย่างหายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ศักดิ์พยายามอธิบาย แต่ทุกคนเพียงแค่ยิ้มอย่างเห็นใจ คิดว่าเขายังช็อกจากเหตุการณ์เสียชีวิตของเพื่อน เขาเงียบ ไม่เถียง แต่ภายในใจกลับแน่นราวกับจะระเบิด เมื่อเขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ ก็พบเศษพระเครื่อง แต่ครึ่งหนึ่งยังมีคราบเลือดของเขาติดอยู่ เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ฝัน และยิ่งแน่ชัดเมื่อเขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้ากระจกในห้อง ในแววตาของเขา มีเงาบางอย่างแฝงอยู่ บางครั้งมันกลับพริบตา โดยที่เขาไม่ได้ขยับเลยแม้แต่น้อย ศักยืนนิ่ง หัวใจเต้นช้าลองอ แล้วในเงาที่พื้นด้านหลังเขา เงานั้นเริ่มขยับก่อนตัวเขา เสียงกระซิบดังในหัวอีกครั้ง โล่ง ได้เลือกแล้ว คืนนั้น ฝนตกหนัก ศักนั่งนิ่งอยู่ในห้องพัก ดวงตาไม่กระพริบมองออกไปยังความมืดนอกหน้าต่าง ในมือนั้นเขากำเศษพระเครื่องไว้แน่น แม้จะแตกแต่กลับยังอุ่น อุ่นราวกับหัวใจใครบางคนยังเต้นอยู่ในนั้น เสียงฝนกระทบกระจก ผสมกับเสียงบางอย่างที่ไม่ควรมี เสียงเล็บขูดกระจก ช้าช้าๆเขาหันขวับ ไม่มีใคร เพียงเงาตัวเขาเองที่สะท้อนจากหน้าต่าง แต่เงานั้นยิ้มให้เขา สักถอยหลัง มือควานหามีดเล่มเล็กใต้หมอน แต่ทันใดนั้นไฟในห้องก็ดับลง ความมืดกลืนทุกอย่าง เหลือเพียงเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนเด็กหลายคนกำลังเล่นซ่อนหา เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีก มาจากทุกทิศทาง พวกเขาไม่เห็นสิ่งที่เจ้าเห็น เจ้าไม่ใช่สักแล้ว เจ้า คือตัวแทนโลง แสงฟ้าแลบสว่างวาบ เผยให้เห็นเงาของสักบนกำแพง แต่เงานั้นไม่ได้ทำตามร่าง มันยกมือขึ้นก่อนเขา ค่อยๆชี้ไปที่ประตูห้อง สักฝืนร่างตัวเองเดินไปอย่างช้าๆ มือสั่นเทาเอื้อมไปบิดลูกบิดประตู เมื่อเปิดออก เขาพบจดหมายซองหนึ่งวางบนพื้นหน้าห้อง ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงลายมือแดงคล้ำเขียนว่า เปิดโลงต่อไปที่วัดร้างกลางป่า มันรอเจ้าอยู่ เขาหยิบซองขึ้นมา ภายในมีแผนที่เก่าๆแผ่นหนึ่ง และเศษไม้ชิ้นเล็ก ๆ เป็นเศษจากฝาโลง อันใหม่ ศักไม่รู้ว่าเขายังควบคุมตัวเองอยู่หรือไม่ แต่ขาของเขาก้าวออกจากห้อง โดยไม่มีการลังเล เพราะตอนนี้ โลงไม่ได้รอให้ถูกเปิดอีกต่อไป มันกำลังเปิดตัวมันเอง ผ่านผู้ที่ถูกเลือกค่ำคืนสุดท้ายมาถึง แสงจันทร์ครึ่งดวงสาดส่องลงบน วัดร้างกลางป่า ที่นี่ เงียบ เงียบจนแม้แต่เสียงลมหายใจของศักดิ์ยังดังก้องอยู่ในหูของเขาเอง เขายืนอยู่หน้าโบสถ์เก่าที่พังทลาย เศษอิฐปูนปกคลุมด้วยตะไคร่และรากไม้ แต่ประตูไม้บานใหญ่กลับดูเหมือนเพิ่งถูกติดตั้ง ใหม่จนผิดธรรมชาติ ในมือของเขา เศษพระเครื่องแตกครึ่ง และเศษไม้จากโลงที่ถูกส่งมา เสียงกระซิบเก่ากลับมาอีกครั้ง อ่อนลง เหมือนกำลังหมดแรง หรือรอคำตอบสุดท้าย เจ้า พร้อมหรือยัง แค่เปิด แล้วว่าจะจบทุกอย่าง สักหลับตา ลมหายใจสุดท้ายของเขาสงบนิ่ง ก่อนจะผลักประตูเข้าไป ภายในโบสถ์ไม่มีพระ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเพียงโลงไม้วางเด่นอยู่กลางห้อง โลงเรียบเรียบธรรมดา แต่ฝาเปิดแง้ม ราวกับเชื้อเชิญ รอบโลง มีเงา เงานับร้อย เคลื่อนไหวช้าๆ ไม่ใช่คน แต่เป็นความกลัวความเสียใจและความลืมไม่ได้ ของผู้ที่เคยเปิดโลงมาก่อน สักเดินเข้าไปช้าๆ เงาเหล่านั้นไม่แตะต้องเขา เพียงหลีกทางให้เขาเข้าไปถึงโลง เขายกมือขึ้น เตรียมจะปิดฝา แต่แล้วก็นิ่ง ไม่ เสียงของเขาชัดเจน ข้าจะไม่ปิดมันด้วยความกลัวอีกต่อไป ข้าจะจบมันด้วยการยอมรับว่า เราเปิดมันไปแล้ว เขาโยนเศษพระเครื่องลงบนโลง แล้วนั่งลงตรงหน้า เงาทั้งหมดหยุดเคลื่อนไหว แสงจันทร์ลอดเข้ามา ตกกระทบโลงไม้จนสว่างวาบ เงาทั้งหมดค่อยๆจางหาย รวมถึงเสียงกระซิบที่เฝ้าตามหลอกเขามาตลอด โล่ง เงียบ ไม่มีเสียงอีก และประตูโบสถ์ก็เปิดออกเอง เผยให้เห็นแสงเช้าสีทองอบอุ่น สักลุกขึ้น แววตาเขาสงบ ไม่มีเงาอีกต่อไป เขาก้าวออกจากวัด ไม่ใช่ในฐานะผู้หนี แต่ในฐานะผู้ยุติ ไม่ใช่ทุกโลงที่ถูกเปิดเพราะความอยากรู้ บางโลงถูกเปิดเพื่อเรียนรู้ว่า บางสิ่งต้องจบด้วยการเผชิญหน้าไม่ใช่การหนี และเขาคือคนสุดท้ายที่เลือกจะไม่ปิดมันอีก